นักแสดงสาวอ๋อมสกาวใจนะคะ ที่ได้เดินทางไปที่ศาลอาญามีนบุรีพร้อมกับทนายความค่ะ เพื่อยื่นคำร้องขอเป็นโจทก์ร่วม แล้วก็ขอให้จำเลยเนี่ยชดใช้ค่าเสียหาย 2 ล้านบาทค่ะ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 2 กันยายนปีที่แล้วนะคะ นักแสดงสาวอ๋อมสกาวใจแล้วก็ทนายความ ได้ไปแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสน.ร่มเกล้าค่ะ เพื่อดำเนินคดีกับเกรียนคีย์บอร์ด หลังเข้ามาคอมเมนต์แบบหยาบคายเกินรับไหวนะคะ อีกทั้งยังมีการข่มขู่แล้วก็ท้าทายด้วยค่ะว่าตำรวจเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรได้ล่าสุดวันนี้ศาลอาญามีนบุรี พนักงานอัยการ ได้นำตัวผู้ต้องหามาห้องศาลนะคะตนแล้วก็ทนายความจึงได้เดินทางมาร้องต่อศาลค่ะ เพื่อขอเป็นโจทก์ร่วม แล้วก็เรียกร้องค่าเสื่อมเสียชื่อเสียง เป็นจำนวนเงิน 2 ล้านบาทนะคะ ซึ่งสาวอ๋อมยืนยันเลยค่ะว่าจะไม่เจรจายอมความโดยเด็ดขาด แล้วก็จะไม่ลดจำนวนเงินค่าเสียหายอีกด้วยนะคะ เพื่อเป็นบทเรียนให้กับผู้ต้องหาค่ะ
ค่ะมีโทรมาค่ะเขาก็ขอโทษอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้คุยอะไรเอาใจไม่อ่อน <laughs> บอกไปแล้วว่าคือทำผิดเขาก็ต้องรับผิดอ่ะเราให้โอกาสเขาหลายครั้งแล้วอ่ะสำหรับคนนี้ก็
หลักล้านไหมคะ
ค่ะก็2 ล้านค่ะคือจะได้เป็นแบบเป็นกรณีตัวอย่างจริงๆจะเรียกเพิ่มกว่านี้นะ <laughs> ไม่ได้จะลดนะเพราะว่ามันทำให้เราเสียชื่อเดี๋ยวก็รอดูต่อไปว่าจะเป็นเคสไหนอีกเพราะว่าก็มาเรื่อยๆ